สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ข่าวเศร้า ดาราสาวเสียชีวิตกลางกองถ่าย ในวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี นักร้องและนักแสดงชาวมาเลเซีย ควินซีเชง เสียชีวิตกระทันหันในวัย สามสิบเจ็ด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ข่าวการเสียชีวิตของควินซีเชง ถูกเปิดเผยผ่านบัญชีโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเธอ ควินซีเชงซึ่งถ่ายทำตั้งแต่เช้าจู่ๆ ก็บ่นว่าเวียนศีรษะ และไม่สบายตัว หลังจากหมดสติผ่านไป สี่สิบ นาทีก็พบว่าเธอได้เสียชีวิตลงแล้ว ณ สถานที่ถ่ายทำมีศิลปินท้องถิ่นมาร่วมด้วย พวกเขาบอกว่าควินซีเชงมาถึงกองถ่ายตอนประมาณ แปดโมงเช้า หลังอาหารเช้าการถ่ายทำเริ่มประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที และในขณะนั้นควินซีเชงไม่มีทีท่าว่าจะมีปัญหาด้านสุขภาพ เลยหลังจากถ่ายทำส่วนแรกเสร็จแล้วควินซีเชงเติมหน้าเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที และเตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายทำส่วนที่สอง ขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้หลังจากเป่าผมให้แห้งควินซีเชงกล่าวถึงความรู้สึกเวียนหัวปวดหัวและมีอาการอาเจียนแม้ว่าเจ้าหน้าที่ในสถานที่จะได้เข้าปฐมพยาบาลรักษาฉุกเฉิน แต่ริมฝีปากมือและเท้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีหมองคล้ำหลังจากนั้นไม่นาน มีรายงานว่ารถพยาบาลจะมาถึงภายใน ห้า นาที แต่ถึงแม้จะพยายามช่วยชีวิตเธอ แต่ควินซีเชงก็ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้และเสียชีวิตสาเหตุการเสียชีวิตของเธออยู่ระหว่างรอผลการชันสูตร ศพของควินซีเชงมีกำหนดจะถูกส่งไปยังเมืองปารีสประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นสถานที่เกิดของเธอเพื่อร่วมงานศพ ควินซีเชงเดบิวต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยเป็นส่วนหนึ่งของเกิร์ลกรุ๊ปสี่คนของมาเลเซีย เอ็ม Girl เธอมีบทบาทในฐานะนักแสดง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ